ทำอะไรวะนะ ขึ้นไปทำอะไรข้างบน มันไม่ใช่รังเข้าใจไหมหัวแม่ ลงมาเล่นข้างล่างมาลูกมาเรียกคนดีคนดีของแม่มามาเรียก โถลูกคนดี อืม มันไม่ใช่รังนะมันหัวคน มันหัวคนนะเข้าใจไหม โชค ป่าบอกว่าเมื่อไหร่จะปล่อยเธอไปสักทีแม่จะทำใจปล่อยเธอไปยังไงนะ หอมก่อนนอนทุกคืนนะ จะปล่อยไปยังไง แค่เมื่อคืนคืนเดียวที่ไม่ได้หอมอะ แม่ลืม หลับเฉย ลืมเก็บเข้ากรงด้วย ลืมเก็บเข้ากรง พอยัง เราน่ะเลื่อนลอยตลอดเลยเนี่ยอย่ามาขึ้นมาเล่นบนหัวแม่ไม่เอาลูก ไม่ดีนะเป็นเด็กไม่ดี อืมชื่นใจ ไม่ต้องแปดแล้ว โชค ถ้าเราต้องย้ายไปเชียงใหม่ลูกจะไปกับแม่ไหม ไม่แน่หรอกอาจจะสองปีเธออาจจะมีลูกมีครอบครัวแล้ว ฉันเอาเธอไปด้วยฉันจับไปหมดทั้งครอบครัวเธอ <laughs> โชค จะลงมาได้ยัง มันไม่ใช่นั่นมันหัวแม่ไม่ต้องเละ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  ไม่ต้องอืมบีบทีวะบีบหัวหน่อยอืมมันเขี้ยวอ่ะ หิวไหมลูก หืมเอาไหมแม่ป้อน ฮีฮี ตลอดเลยเราอะ ตลอดเลยอะลูกอะ มันเป็นงี้ตลอดเลย หนูหิวอะลูกอะหิวหนูลงมากินข้างล่างไม่ได้เพราะเธอกินปุ๊บเธอขี้ปั๊บ